ในปัจจุบันด้วยเทรนด์การเล่นบาสเกตบอลที่เปลี่ยนไป เรามักจะเห็นผู้เล่นในตำแหน่ง point guard หรือ shooting guard มีความโดดเด่นมากที่สุดในสนาม แต่หารู้ไหมว่าตำแหน่ง Center คือตำแหน่งของผู้เล่นที่มีความสำคัญต่อทีมมากที่สุดเช่นกัน ในวันนี้ NBA TIME จะขอเล่าถึงตำนานของ สิบ อันดับผู้เล่นตำแหน่ง Center ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA หากชอบใจโปรดกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะครับ NBA Junior ร่วมกับ Foremost เปิดโอกาสให้น้อง ๆ ได้มีโอกาสได้ร่วมฝึกซ้อมกับผู้เล่นระดับ NBA สามารถสมัครและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ เจ อาร์ เอ็น บี เอ Asia ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ อันดับที่ สิบ บิล วอลตัน หากได้ยินคำว่าวอลตัน เราอาจจะนึกถึงโค้ชลุควอลตัน โค้ชคนปัจจุบันของ แอล เอ Lakers แต่รู้หรือไม่ว่าคนที่ทำให้นามสกุลวอลตันนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาได้ก็คือบิล วอลตัน พ่อของเขานั่นเอง บิล วอลตัน Center ที่มีความแตกต่างและมีสไตล์การเล่นเป็นของตัวเองอย่างเห็นเด่นได้ชัด แม้จะเป็นผู้เล่นวงใน แต่เขากลับมี skill การจ่ายที่เหลือเชื่อ โดยเฉพาะการจ่ายแบบ no look pass และวิธีการเล่นที่ไม่เห็นแก่ตัวช่วยทำให้เพื่อนร่วมทีมเก่งขึ้นได้ทุกคน นั่นทำให้เขาเป็นตำนานของผู้เล่นที่ดีที่สุดในระดับมหาวิทยาลัย ด้วยการพาทีม ยู ซี แอล เอ คว้าแชมป์ถึง สอง สมัยติดโดยที่ไม่แพ้ใครเลยสักเกม และสามารถสร้างสถิติในการเอาชนะมากที่สุดถึง แปดสิบแปด เกมติดในระดับมหาวิทยาลัย วอลตันถูก draft เป็นอันดับหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยทีม Portland Trail Blazers และหลังจาก draft เพียงแค่ สาม ปี ด้วยสถิติ สิบเก้า แต้ม สิบสี่ rebound และ สามจุดสอง บล็อกต่อเกม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วอลตันสามารถพาทีมพอร์ตแลนด์คว้าแชมป์เป็นครั้งแรกและเป็นครั้งเดียวของประวัติศาสตร์ทีมอีกด้วย พร้อมกับในปีต่อมาเขาได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ด้วยสถิติที่คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเพิ่มมาอีก ห้า แอสซิสต์แม้สถิติของวอลตันจะดูดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าสภาพร่างกายเหมือนจะไม่เป็นใจ เขาต้องสู้กับอาการบาดเจ็บของหัวเข่าและเท้าอยู่หลายฤดูกาล จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เขาย้ายไปอยู่กับบอสตันเซลติกพร้อมกับคว้าแชมป์เป็นครั้งที่ สอง ในการเล่นอาชีพได้ และ retire ในปีต่อมา อันดับที่ เก้า จอร์จ ไมเคน จะเรียกว่าเขาคือซูเปอร์สตาร์คนแรกของวงการ NBA เลยก็ว่าได้ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ไมเคนคือชายคนแรกที่ถูกเรียกว่า big man ด้วยส่วนสูง หก ฟุต สิบ นิ้ว หรือราว สอง เมตรกับ แปด เซน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มสูงถึง ยี่สิบเจ็ด แต้มต่อเกม แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่สุดยอดที่สุดในตำแหน่ง Center การบล็อกของเขาต่างหากที่เป็นจุดเด่น ด้วยร่างกายที่สูงใหญ่และความไวอันเหลือเชื่อ ไมเคนสามารถตามบล็อกได้ทุกคน ไม่มีใครกล้าชู้ตต่อหน้าเขาจนเป็นผลทำให้การแข่งขันบาสเกตบอลตอนนั้นแต้มต่ำมากเหลือเกิน โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ทีมพิสตันวางแผนดึงเวลาให้ได้มากที่สุดแล้วค่อยทำแต้ม เอาชัวร์ๆจนกระทั่ง พวกเขาสามารถเอาชนะการบล็อกของไมเคนได้ด้วยแต้ม สิบเก้า ต่อ สิบแปด แน่นอนว่าการดึงเวลาดังกล่าวทำให้คนดูรู้สึกไม่พอใจ และรู้สึกเบื่อหน่ายกับการแข่งขันบาสเกตบอลเหลือเกิน และนั่นก็เป็นที่มาว่าทำไมบาสเกตบอลถึงมี shot clock ยี่สิบสี่ วินั่นเอง นอกจากนี้ไมเคิลยังเปลี่ยนกฎของบาสเกตบอลอีกหลายอย่าง ทั้งเป็นต้นกำเนิดของกฎ goaltending และปรับเส้นลูกโทษให้ยาวขึ้น เพื่อให้คนอื่นมีที่ว่างในการช่วยกันแย่ง rebound จากเขา และด้วยเหตุผลที่ว่าทุกคนทั้งลีกต้องยอมเปลี่ยนกฎเพื่อทำให้เขาเล่นได้ยากมากขึ้น ทำให้เขายังคงเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในตำแหน่ง Center ของ NBA มายาวนานกว่าเกือบ เจ็ดสิบ ปี อันดับที่ แปด Patrick Ewing draft อันดับที่ หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เขาคือโชคครั้งใหญ่ที่ตกหล่นใส่ทีมนิวยอร์กนิกส์โดยในปีแรกที่เขาลงเล่นในลีก เอ็น บี เอ เขาสามารถทำได้ถึง ยี่สิบ แต้มและ เก้า รีบาวด์ต่อเกม และคว้ารางวัล Rookie of the Year ได้แบบสบายๆ Patrick Ewing เล่นให้กับนิวยอร์กนิกส์ทั้งหมด สิบห้า ฤดูกาลจากในฤดูกาลปกติ หนึ่งพันสามสิบเก้า เกม Patrick Ewing สามารถลงเล่นได้หมดทุกเกม ไม่เจ็บไม่รักไม่พักไม่ป่วยไม่เป็นฟรีแลนซ์ไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น ด้วยค่าเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด แต้มและ สิบ รีบาวด์ต่อเกม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาคือเซนเตอร์ที่สามารถทำแต้มได้สูงที่สุดถึง ยี่สิบเก้า แต้มต่อเกม พร้อมกับ สิบเอ็ด รีบาวด์กับ สี่ บล็อก แต่น่าเสียดายที่เขายังไม่เคยสามารถคว้าแชมป์ได้เลยเนื่องจากไปแพ้ให้กับไมเคิลจอร์แดนในเกมที่ เจ็ด เนื่องจากโทนี่สตาร์คทุยไม่ใช่จอห์นสตาร์คคู่ของเขาวันนั้นยิงไม่ลงเลยโดยยิงทั้งหมด สิบแปด ครั้งลงเพียงแค่ สอง อันดับที่ เจ็ด เดวิดโรบินสัน ด้วยส่วนสูง เจ็ด ฟุต หนึ่ง นิ้ว และหนัก สองร้อยสามสิบห้า ปอนด์ The Admiral หรือพลเรือเอก คือเซนเตอร์ที่สามารถจ้ำยิงระยะกลางได้อย่างแม่นยำ พร้อมด้วยระบบการเล่นของซานโตเนสเปอร์ทำให้เขาถูกยกย่องว่าเป็นชายที่สามารถเล่นบาสด้วยการชิงพื้นที่และเลือกจังหวะได้ดีที่สุด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มสูงถึง สามสิบ แต้มต่อเกม และยังสามารถทำแต้มสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ด แต้มในการเจอกับ แอล เอ Clippers ในตอนนั้นกลายเป็นผู้เล่นที่สามารถทำแต้มสูงสุดในฤดูกาลนั้นแซงหน้าชาคิลโอนิลไปได้ และในปีเดียวกันนั่นเอง เขาคือผู้เล่นที่สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสถิติ สามสิบสี่ แต้ม สิบ รีบาวด์ สิบ แอสซิสต์ และ สิบ บล็อก ในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ เขาคือผู้เล่นคนที่ ห้า และคนล่าสุดที่สามารถทำสถิติ quadruple double ได้ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด การมาของ Power Forward หน้านิ่งอย่างทิมดันแคนทั้งคู่กลายเป็นคู่หูวงในที่เรียกว่า Twin Tower ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์และสามารถคว้าแชมป์ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และปี สองพันสาม อันดับที่ หก โมเสส มาโลน ด้วยสถิติแชมป์รีบาวด์ห้าสมัยติดจากทั้งหมด หก สมัยที่เขาเคยได้ มาโลนขึ้นชื่อว่าเป็นนักบาสที่มีฮวงจุ้ยที่ดีที่สุด ด้วยการอยู่ถูกที่ถูกเวลา เขากลายเป็นนักบาสที่สามารถเก็บ offensive rebound ได้ดีที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา ไม่ว่าลูกจะเด้งออกจากห่วงสักกี่ครั้งก็ตาม เขาก็จะเก็บรีบาวด์และซ้ำให้มันลงห่วงไปจนได้ และด้วยการซ้ำจังหวะสองของเขานั่นเองทำให้มาโลนมักจะได้ฟาวล์เสมอ เขากลายเป็นผู้เล่นที่สามารถทำแต้มจากการยิงลูกโทษได้สูงสุดเป็นอันดับที่สองของประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ รองจากคาร์มาโลน เก้าพัน กับอีก สิบแปด แต้ม จากแต้มทั้งหมดในการเล่นอาชีพของเขา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบ แต้มและการรีบาวด์ หนึ่งหมื่นหกพันสิบสอง ครั้ง โมเสส มาโลนได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่น เอ็ม วี พี ถึง สาม สมัย แต่เนื่องจากการที่เขาย้ายทีมบ่อย เขาจึงเคยได้แชมป์ เอ็น บี เอ เพียงแค่ครั้งเดียวกับทีม ฟิลาเดลเฟีย ซิกเซอร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม จากทั้งหมด สิบ ทีมที่เขาเคยเล่นใน ยี่สิบเอ็ด ฤดูกาล อันดับที่ ห้า ฮาคิม โอลาจูวอน เซนเตอร์ที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้ ไม่ว่าจะเป็นแพทริก อีวิงส์ เดวิด โรบินสัน หรือแม้แต่ชาคีโอนิลในวัยเยาว์ โอลาจูวอนเคยหลอกและ dunk อัดหน้ามาแล้วหมดทุกคน กับความเร็วและความว่องไวที่เขามี เขาถูกยกย่องว่าเป็น point guard ที่มีร่างสถิตเป็นเซนเตอร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในตอนนั้นเขาสามารถเล่นงานเดวิด โรบินสันด้วยท่า Dream Shake ของเขาจนไม่เหลือคราบผู้เล่น เอ็ม วี พี เลยแม้แต่นิดเดียว พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ถึง สอง สมัยติด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โอลาจูวอนคืออีกหนึ่งคนที่สามารถทำสถิติ quadruple double ได้ด้วย สิบแปด แต้ม สิบหก รีบาวด์ สิบ แอสซิสต์ และ สิบเอ็ด บล็อก นอกจากนี้เขายังเป็นเซนเตอร์ที่มีค่าเฉลี่ยในการ steal ต่อเกมมากกว่า point guard ซะอีก ด้วยสถิติการขโมยบอล หนึ่งจุดเจ็ด ครั้งตลอดการเล่นอาชีพ และมากที่สุด สองจุดสอง ครั้งในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบ เขาคือผู้เล่นอันดับ แปด ที่ steal มากที่สุด และเป็นอันดับหนึ่งที่สามารถบล็อกได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ สามพันแปดร้อยสามสิบ ครั้งในตลอดการเล่นอาชีพ อันดับที่ สี่ ชาคิล โอนิล Center ร่างยักษ์ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ด้วยส่วนสูง เจ็ด ฟุต หนึ่ง นิ้ว และหนักถึง สามร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ แช็คคือผู้เล่นที่ตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่วงการบาสเกตบอลเคยมีมา หลังจากที่เข้า เอ็น บี เอ ได้เพียงแค่ สาม ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ชาคิล โอนิลจับมือกับคู่หูเพนนี ฮาร์เดเวย์สามารถเอาชนะไมเคิล จอร์แดนได้ พาทีมออร์แลนโดเมจิกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับฮิวสตันร็อกเก็ต แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ เนื่องจากยังอ่อนประสบการณ์มากเกินไปที่จะสามารถเอาชนะโอลาจูวอน โอนิลประสบความสำเร็จมากที่สุดกับการเล่นให้กับ แอล เอ Lakers โดยมีคู่หูคนใหม่คือโคบี้ ไบรอัน และมียอดโค้ชอย่างฟิลแจ็กสันเข้ามาคุมทีม ด้วยร่างกายที่สูงใหญ่แต่ก็มีความไวราวกับปีศาจ แช็คสามารถสร้างสถิติ สามสิบ แต้ม สิบสี่ รีบาวด์และ สี่ แอสซิสต์กับอีก สาม บล็อกต่อเกมได้ และสามารถพาทีม แอล เอ Lakers คว้าแชมป์ถึง สาม สมัยติดตั้งแต่ปี สองพัน จนถึง สองพันสอง หลังจากออกจากเลเกอร์ แช็คก็ยังเข้าร่วมกับไมอามี่ฮีทซึ่งตอนนั้นมีคู่หูคนใหม่เป็นดีเวนเวดซึ่งตอนนั้นแช็คมีความแข็งแรงมากทำให้เขาได้รับฉายาว่าเป็นซูเปอร์แมน ส่วนดีเวนเวดมีความเร็วและความไวทำให้เขาถูกเรียกว่าเดอะแฟลชและซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย ดี ซี ทั้งคู่ก็สามารถคว้าแชมป์ได้ในปี สองพันหก อันดับที่ สาม บิล รัสเซล ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของสถิติ เพียงแค่เขาโชว์แหวนแชมป์ให้คุณดู คุณก็รู้แล้วว่าเขาสุดยอดมากแค่ไหน ในการลงเล่นเพียงแค่ สิบสาม ฤดูกาล ชายผู้นี้กลายเป็นผู้เล่นที่ได้รับแชมป์ เอ็น บี เอ มากที่สุดด้วยสถิติ สิบเอ็ด สมัย กับสถิติรีบาวด์อันน่าเหลือเชื่อตลอดการเล่นอาชีพ ยี่สิบสอง ครั้งต่อเกม อันดับที่ สอง คาริม อับดุล จาบา กับส่วนสูง เจ็ด ฟุต สอง นิ้ว หรือ สอง เมตร สิบแปด เซนก็ถือว่าโกงแล้ว เขายังเป็นผู้เล่นที่สามารถใช้ท่า skyhook ได้อย่างแม่นยำ จนอาจจะเรียกได้ว่าไม่สามารถบล็อกชายคนนี้ได้เลย จาบาถูกดราฟต์เป็นอันดับที่ หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยทีม Milwaukee Bucks และในการเล่นเพียงแค่ สอง ปี เขาสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้เป็นครั้งแรก แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้อีกเลยกับทีม Milwaukee Bucks จนกระทั่งย้ายไปอยู่กับ แอล เอ Lakers เขากลายเป็นคู่หูตัวฉกาจกับเมจิกจอห์นสันและสามารถคว้าแชมป์ได้อีกถึง ห้า สมัย แต่รางวัลแชมป์ เอ็น บี เอ หก สมัย และรางวัล เอ็ม วี พี อีก หก สมัย ยังไม่ใช่สิ่งสุดยอดที่สุดของคาริมอับดุลจาบา เพราะตลอดการเล่นอาชีพเขาสามารถทำแต้มได้ถึง สามหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด แต้ม กลายเป็นผู้เล่นที่สามารถทำแต้มได้สูงสุดตลอดกาลของประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ มายาวนานกว่าเกือบ สามสิบ ปี อันดับที่หนึ่ง วิล แชมเบอร์เลน แชมเบอร์เลนคือ Center ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ ด้วยสถิติอันน่าเหลือเชื่อ สถิติการเล่นตลอดอาชีพของเขาอยู่ที่ สามสิบ แต้มกับอีก ยี่สิบสาม รีบาวด์นอกจากการทำแต้มและการรีบาวด์แล้ว วิลแชมเบอร์เลนยังสามารถจ่ายบอลให้เพื่อนได้ดีอีกด้วย โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เขามีค่าเฉลี่ยการแอสซิสต์ถึง เก้า ครั้งต่อเกมเลยทีเดียว และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เขาคือชายเพียงคนเดียวที่สามารถทำแต้มได้ถึง หนึ่งร้อย แต้มในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ โดยการพาทีมฟิลาเดลเฟียวอริเออร์เอาชนะนิวยอร์กนิกส์ไปได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ และในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่เขาได้รับรางวัล Final เอ็ม วี พี เขาสามารถสร้างสถิติที่ไม่มีใครสามารถที่จะล้มได้นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ แต้มกับอีก ยี่สิบเก้า รีบาวด์ในรอบชิงชนะเลิศ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมวิลแชมเบอร์เลนถึงเป็นอันดับหนึ่งของผู้เล่น Center ตลอดกาลด้วยการทำแต้มและการรีบาวด์ที่ไม่มีใครอาจต้านทานได้